มีอยู่รายหนึ่งมาจากนครสวรรค์ก็มาเหมือนลองอาจารย์เขาบอกตื่นเช้ามาทีไรปวดโอ้รักษามาสารพัดไอ้ส้นเนี่ย อาจารย์จับยืดน่องยืดน่องสักพักหนึ่งแล้วให้เขาเดินใหม่
โอ้ยดีจัง
เออทำไมหายได้ไงงงเลย
ผม
ตรงเท้าอย่างเดียว
จริงใช่ไหมมันเกิดจากการล้างของเชือกสมมติเชือกเส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง มันตึงทั้งหมดไงพอมันตึงทั้งหมดคุณดึงหัวเชือกหนึ่งมันก็ส่งผลได้ งั้นอย่ามองแค่ เขาเรียกโลคอลจุดตรงนั้นจุดเดียว เราต้องมองความสัมพันธ์ของ อวัยวะที่อยู่รอบด้วย หรือไม่เจอก็มองไกลขึ้นไป คนปวดคออาจจะเกิดจากเท้าก็ได้เกิดจากเท้ามันเสียสมดุลถูกไหม ของคุณก็ทำให้เดินหลังหรือบิดคอเคอเก่ง เอาไปแก้ปรับรองเท้า ปวดคอหาย เห็นไหม
เพิ่งเพิ่งไปรักษามาเองอาจารย์ที่ปวดหลังมากๆเนี่ยผมผมเขาเขามากดเท้าผมแล้วก็ยืดเท้ายืดอะไรหลังแบบดีขึ้นอยู่ประมาณสามอาทิตย์อ่ะ
เลย เออ อ่า
เออก็แปลกๆเหมือนกัน
มาไม่แปลกหรอกเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าทฤษฎีสลิง
เออ ครับ
เดี๋ยวจะสอนให้ว่ามัน
ผม
สัมพันธ์ยังไง
ไปดึงเท้า
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ปวดคอตอนนี้